ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้น อัตราการใช้น้อย ฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางประมานะครับ วันนี้ 12 สิงหาคมเป็นวันสำคัญของชาติเป็นวันแม่ ผมก็หยิบยกเรื่องแม่มาคุยให้ฟัง ผมคุยให้ฟังไปแล้ว ว่าคนเป็นลูก ควรจะรู้ซึ้งถึงคำว่าแม่อย่างไร คราวนี้ ช่วงนี้ผมจะพูดถึง แม่ กับความสำคัญในการพัฒนาประเทศ ผมเองตั้งแต่ตอนรับราชการ ผมมักจะได้รับเชิญ ขึ้นไปบนเวที แล้วก็กล่าวอวยพร ให้กับคู่บ่าวสาว คู่บ่าวสาวเป็นใคร คู่บ่าวสาวก็คือคนที่กำลังจะเป็นพ่อเป็นแม่ในอนาคต ผมพูดอะไรบนเวทีครับ คนทั่วไปบางคนขึ้นไปกล่าวก็อวยพร แนะนำข้อปฏิบัติอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ผมไม่อะ ถ้าผมขึ้นไปพูด ผมก็จะเริ่มต้นในการ ขอบคุณ นะท่านเจ้าภาพ ที่ให้เกียรติเชิญผมขึ้นมากล่าวกับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ และผมก็จะบอกว่า งานวันนี้ หลายคนอาจจะบอกว่ามางานแต่งงาน แต่ผมมักจะบอกว่า งานวันนี้ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ท่านมางานสร้างชาติสร้างแผ่นดิน คือ หนุ่มสาวคู่หนึ่ง และผายมือไปที่คู่บ่าวสาวนะ หนุ่มสาวคู่นี้ ได้ตกลงปลงใจ ที่จะร่วมกันสร้างสถาบันที่สำคัญยิ่ง นั่นก็คือสถาบันครอบครัว เพราะ สถาบันครอบครัวคือเสาเข็มของแผ่นดิน วันนี้ ถ้าท่านจะกล่าวว่ามางานแต่งงานก็ไม่ผิด แต่งงานคืออะไร แต่งงานคืองานที่ต้องเอาใจเขา มาใส่ใจเรา งานที่ต้องเอาใจเราไปใส่ใจเขา งานที่ต้องร่วมกันทำ สร้างหาเงินสร้างฐานะ และเมื่อเรา เป็นพ่อแม่ เราก็มีโอกาสที่จะสร้าง ประเทศไทยในอนาคต อีกไม่นานหนุ่มสาวคู่นี้ จะให้กำเนิดประเทศไทย ตัวน้อยๆออกมา และเป็นหน้าที่ ที่จะต้องให้การเลี้ยงดูอย่างดีเพื่อเขาจะได้เป็นประเทศไทยที่แข็งแรง นะฮะ และถ้ามีเวลามากกว่านั้นคนยังสนใจฟังผมก็จะบอกว่า หัวใจสำคัญคือ เมื่อ พ่อแม่ มีสภาพจิตใจอารมณ์ร่างกายแข็งแรง ลูกย่อมแข็งแรง แต่สติปัญญาของลูกจะอยู่ที่3 ขวบแรกจะต้องได้อาหารสมบูรณ์ นะฮะและก็จะต้อง ได้รับการอบรมบ่มนิสัยดูแลอย่างดีเพื่อเป็นประเทศไทยที่ดีในอนาคต และตอนท้ายเนี่ย ผมก็มักจะเชิญชวน ผมขอเชิญชวนท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ตั้งจิตสมาธิ ด้วยความสงบ และ ขอให้พลานุภาพ แห่งคุณความดีของท่านทั้งหลาย จงดลบันดาลให้คู่บ่าวสาวคู่นี้ ประสบความสำเร็จในชีวิตความรักและการครองเรือน และให้กำเนิดประเทศไทยในอนาคต ขอบคุณและสวัสดีครับแน่และผมก็จะ ลงจากเวที นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าผมมีโอกาสไม่บ่อย นะ เพราะว่าส่วนมากผม คู่บ่าวสาวจะเชิญให้ผมไปพูดผมก็มักจะบอกคนนู้นเอาคนนู้นคนนู้น คือมักจะให้เกียรติคนอื่นก่อนจนกระทั่งถ้าเขาบอกไม่เอาอยากให้อาจารย์พูด นะ แล้วก็ ผมเองนั้น ทำหน้าที่ส่วนใหญ่ คือเป็นพิธีกร งานแต่งงานมาก <laughs> อันนี้โม้หน่อยนะสมัยก่อน คนรวยๆเถ้าแก่ใหญ่ๆในกรุงเทพ เขาต้องไป เรียกว่าไปเส้นคนอื่นนะ เพื่อขอร้องให้ผมเนี่ย ช่วยไปเป็นโฆษกงานแต่งงานให้หน่อยแล้วผมโม้ได้เลย ว่าทุกวันนี้ที่มีสัมภาษณ์คู่บ่าวสาวผมเป็นคนแรกที่เริ่ม แล้วผมเล่าได้ด้วย ว่าผมเริ่มวันนั้นนะใครอยู่กับผมในงานสาเหตุเพราะอะไรเพราะสมัยก่อนเนี่ยคู่แต่งงานไม่มีคนรู้จักหรอก คนไปงานบางทีก็ไปพ่อแม่ เพราะฉะนั้นไปงานแล้วยังไม่รู้เลยคู่บ่าวสาวเป็นใคร ผมเป็นพิธีกรผมก็เปิดฉาก สัมภาษณ์แต่ผมสัมภาษณ์เนี่ย ผมสัมภาษณ์ตลกขำๆนะผมไม่ได้ไปเบรกคู่บ่าวสาวให้แสดงอายไม่ใช่ และตรงนี้เป็นเสน่ห์ที่ คนก็จะเชิญผมไปแต่ตอนหลังๆนี่ผมเห็นเขาก็ไปสัมภาษณ์กันแต่สัมภาษณ์อะไรก็ไม่รู้ ทั้งนั้นยังมีวีดิทัศน์ ดูอยู่แล้วก็ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วอะไรเงี้ยนะฮะ ทีนี้ คนเป็นพ่อเป็นแม่ ปกติวันนี้ คนก็จะพูดว่าลูกๆใครต่อใครต้องมาดูแลพ่อแม่ยังไง งั้นผมพูดไปแล้ว คราวนี้ผมจะพูดกลับทาง ว่าวันนี้เป็นวันแม่ เราในฐานะเป็นแม่คนแล้ว เราก็ต้องมาทบทวนบทบาทของเรา ว่าเอ๊ะไอ้ที่เขาเรียกเราว่าแม่เนี่ยเขาให้เกียรติ นะ เพราะว่าอย่างสมัยผมเป็นอาจารย์ เขาก็เรียกอาจารย์พ่ออาจารย์แม่ เดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ผมเข้ามาใน Facebook ก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์พ่อ นะ <laughs> ก็อันนี้คือคำให้เกียรติ ท่านลองพิจารณาว่า ลูกตั้งแต่เล็ก เรามีอาหารการกินที่ดีไหม เราให้ดื่มนมน้ำเหลืองไหมหรือน้ำนมเหลืองไหม เราอบรมบ่มนิสัยเขาไหม และ เรามีหลักในการเลี้ยงลูกยังไง นะ อันนี้เป็นเรื่องแปลก ผมเห็นนะ คนรวย อันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดโดยส่วนใหญ่ คนรวยคนมีฐานะ นะคนเป็นข้าราชการเป็น เรียกการศึกษาดีๆ แต่แปลกเลี้ยงลูกออกมา ลูกไม่ค่อยเก่ง นะ กลายเป็นเด็กขี้เกียจไปก็เยอะ แต่ถ้าเป็นลูกคนยากคนจนพ่อค้าอะไรต่างๆโอ้โหใช้ลูกอย่างกระทาส นะ คนกลุ่มแรก ให้ลูกนอนสบายใจเฉิบ นะดูแลเหมือนไข่ในหิน แต่ว่าคนกลุ่มหลังเนี่ยเหมือนเตี่ยผมเนี่ย นะไปโรงเรียนขี่จักรยานไป 13 โลกลับ13 โล วันไหนฝนตก ขี่จักรยานล้อก็ไม่หมุน เพราะว่าริมคลองชลประทาน ถนนมันเป็นดิน ต้องแบกจักรยานกลับบ้าน บางทีแบกไป5 โล5 กิโลกว่าจะถึงบ้าน ฝนตกกลางทาง โอ้ไปถึงเตี่ยผมหัวเราะชอบใจ เก่งมากลูกมากเก่งมากลูกไปไปไปอาบน้ำ เนี่ยเดี๋ยวมากินข้าวกินขนม เตี่ยก็พูดชม มันทำให้เราอึดไง ทรหด แต่แปลกนะ เด็กๆที่สมัย เด็กๆพ่อแม่เข้มงวดใช้งานการอะไรเนี่ย ดูเหมือนจะรักพ่อรักแม่มากกว่า คนที่พ่อแม่อุ้มชูดูแลอย่างดี แต่ไม่ค่อยคิดถึงพ่อแม่ มันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น สังคมวันนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วครับ ถ้าเทียบกับสมัยผม สมัยก่อนเนี่ย คนเขามีลูกเยอะ เพราะสมัยก่อนคนไม่ค่อยมีลูกเยอะ เพื่อ ช่วยกันทำมาหากิน นะครับช่วยกันทำมาหากิน แต่ปัจจุบัน เขาไม่ยอมมีลูกกัน เพราะอะไรเพราะเขากลัวสภาพเศรษฐกิจ และเขากลัวที่จะต้อง เลี้ยงลูก เพราะว่ากว่าจะเลี้ยงลูกได้ดิบได้ดีมาสักคนหนึ่ง นะเคยมีคนหนึ่งคุยกับผม บอกว่าไม่อยากมีลูก ผมก็ถามว่าเพราะอะไร เขาบอกไงอ่ะ มีลูก หาเงินมาเลี้ยงลูก เลี้ยงเสร็จ ส่งเข้าโรงเรียน เรียนเสร็จจบ อ้าวรับปริญญา อ้าว จัดงานก็ต้องไปจัดงานแต่งงานให้อีก จัดงานแต่งงานให้จบ ไปทำงาน ก็ต้อง เรียกว่า ทำงานแล้วลูก บอกว่าไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงพ่อแม่เพราะฉะนั้นลูกบางคนบอกไม่ยอมมีลูก บอกว่าทำอะไรจะอยู่ดูแลพ่อแม่ก็มีนะ บางคนก็บอกไม่อยากมีลูก ไม่อยากมีภาระ แล้วก็ไม่อยากจะดูแลพ่อแม่ด้วย ไอ้อย่างนี้ก็แล้วแต่สภาพสังคม วันนี้ เป็นวันแม่ เป็นวันสำคัญของชาติ ถ้าแม่ดี ลูกดี ก็จะเป็นสีแก่สถาบันครอบครัว ครอบครัวก็จะแข็งแรง ประเทศชาติก็จะแข็งแรงด้วย ผม ฝากไว้ให้คิด และให้ช่วยกัน รักษาสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอมสาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร